ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ นะครับคันนี้ก็มาจากอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา สอบถามลูกค้าครับมาตอนมาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนมาก็เร่งมีสะดุดนะครับอืด มีอืด รอบมันไม่นิ่งด้วยรอบตก
ครับ
ก็คือคือรอบสมบูรณ์นิ่ง เวลาคอมแอร์ตัดก็นิ่งไม่ไม่ไม่ฟาด แล้วมันลื่นตอนนี้คือเหยียบลื่นเลย
คันนี้ก็เป็น Honda City นะครับมาจากอยุธยาท่าเรือเลย ลูกค้าบอกว่ามีอาการเครื่องสะดุดตอนความเร็วร้อย ถึงร้อยยี่
ร้อยสิบ ร้อยยี่
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปฟังเสียงท่อกันนิดนึง อ๋อเสียงท่อก็มี ครับเหมือนปกติดีนะ ก็
เดิน
เดินนิบดี
ปกติครับจะมีสั่นนิดๆ
โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง ล้างหัวฉีดดูครับ
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ ลูกค้ามาจากอยุธยานะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการรอบสูงสั่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ อันนี้รถลูกค้านะครับ ก็จะเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ ก็ เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ เท่าที่ดูก็ปกตินะครับ ไม่มีรั่วหรือซึม ก็เดี๋ยวเราจะล้างกันสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ด้วยระบบฟัชชิ่ง ก็เดี๋ยวรอดูอาการอีกทีตอนน้ำที่สองครับ ครับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำที่หนึ่งให้ดูนะครับ ก็ ขุ่นๆเหลืองๆนะครับ มีเศษตะกอนอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะเริ่มล้างน้ำที่สองกันต่อนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับ ทำงานได้ปกติ ก็ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็ค่อนข้างใสนะครับ ก็เดี๋ยวล้างกันสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อยครั้งนะครับ ด้วยระบบฟัชชิ่ง ก็รอดูอาการอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา test คอยล์ของ Honda City เนี่ยคันนี้มาจากท่าเรืออยุธยานะครับ ตอนนี้ใส่เป็นคอยของ สองพันสิบสี่ มานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม test คอยนะครับ ไฟสูงก็ทำงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามา test รั่วนะครับ มีรั่วนิดๆนะลูกค้า เห็นไหม
อืมเห็น
ตรงนี้รั่วนิดนึง เริ่มมีรั่วออกมารอบสูงๆ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราล้างหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ลูกค้ามาจาก ท่าเรือพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาเทสรั่วกันครับ โอเค ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะจะไป เทสรถกันครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City นะครับ คันนี้ จากอำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา สอบถามลูกค้าครับ มาตอนมาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนมาก็เร่งมีสะดุดนะครับอืด มีอืด รอบมันไม่นิ่งด้วยรอบตก แต่ตอนนี้ก็คือรอบสมบูรณ์นิ่ง เวลาคอมแอร์ตัดก็นิ่งไม่ไม่ไม่ฟาด แล้วมันลื่นตอนนี้คือเหยียบลื่นเลย
คันเร่งเบา
เหยียบลื่นมากคันเร่งเบาลื่นมาก
ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับลูกค้า
ครับ
โอเคครับ ก็ ผ่านแล้วนะครับคันนี้ โอเค ขอบคุณครับลูกค้า
เหยียบเบาเลยครับโอ้โหเสียงเพราะเลย
ลูกค้า ครับเดินทางกลับแล้วครับ Honda City คันนี้ก็มาจาก พระนครศรีอยุธยานะครับ การเครื่องยนต์สะดุดแก้ไขเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า